ครับ ก็ เดี๋ยวมาเรียนกันต่อนะครับในส่วนของ Google Data Studio นะครับ ก็คราวที่แล้วผมลืมไปหลาย ๆ อย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลืมสอนหลายตัวไปนะครับ ก็คือเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้ก็ยังในส่วนเกี่ยวกับ Google Data Studio นะครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะตัว Google Data Studio เนี่ยมันยังไงนะครับ มันก็เป็นลักษณะเหมือนกับตัวคล้าย ๆ กับที่ว่า ช่วยให้เราแสดง ข้อมูลต่างๆมาในรูปของที่เรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า visualization นะครับ ก็คือการ จัดเตรียมข้อมูลนะครับลักษณะข้อมูลที่เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะที่เป็น tabular data อย่างเงี้ยนะครับ ให้มันอยู่ในรูปของ visualization นะครับ ให้อยู่ในรูปของเราเอา data มาทำการ visualize นะครับ เอามาให้ในรูปให้มันเข้าใจง่ายนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ย มันจะง่ายมาก สำหรับคนที่ เขียนโปรแกรมไม่เป็นนะครับ แล้วก็อยากจะ ทำ เกี่ยวกับเรื่องของ Data นะครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย เกษตรกรหรือว่าหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยเนี่ยยังไม่รู้จักเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำการเผยแพร่ ในปีนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาทุกคนจะได้เอามาช่วยกันนะครับ ในการที่ช่วยพัฒนา ประเทศของเรานะครับ ให้ไปพัฒนายิ่งๆขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมัน <coughs> ผมคิดว่า <coughs> มันเป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้ ความรู้ทางด้าน programming เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะได้ขอให้มีแค่มี Data เข้าไปนะครับ มันก็จะสามารถทำงานได้ คราวนี้ คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ วิธีการในการเข้าตัว Google Data Studio เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับตัวถ้าเป็นตัว rival นะครับ หรือว่าตัว competitor เนี่ยของมันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวซอฟต์แวร์อื่น ถ้าเกิดมีใครถามนะครับว่า สามารถที่จะนะครับคอมอะไรที่มันเป็นคู่แข่งของไอ้ตัว Google Data Studio ในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ที่เป็นคู่แข่งที่เป็น alternative นะครับ ที่ เราสามารถที่จะหยิบ เอาไปใช้งานได้นะครับ ก็จะมีไม่ใช่มีแค่ตัว Google Data Studio นะครับ มีเนี่ยที่เห็นในที่โชว์เนี่ยนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่ นิยมกันเนี่ยนะครับ นิยมกันจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่หลาย ๆ ตัวนะครับ มีอยู่หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่นิยมกันที่สุดในตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัว Google เนี่ยนะครับ เอาตัวของ Microsoft นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะมันน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าที่เราค่อนข้างเรียกว่า Power BI นะครับ ตัว Power BI ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลองไปดูนะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว commercial นะครับ Power BI นะครับ ตัวนี้ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ ก็เป็นลักษณะที่มัน คล้ายๆกันกับตัว Data นะครับเป็นแต่ว่า service ของมันจะเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็ทำการ visualize data ออกมานะครับ ให้ใช้ภาพ Data ออกมาให้มาเป็นภาพแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นออกมา ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะถนัด Python นะครับ ผมจะ ใช้ Python ในการทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้ มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ในกรณีบางกรณีแค่นั้นเองในการที่แบบ เพื่อความรวดเร็วในบางเคสนะครับ คราวนี้เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยวิธีการที่จะเข้าตัว Google Data Studio นะครับ ก็พิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ คลิกมามันจะมีทั้ง Ad นะครับ Ad นี่คือตัวโฆษณานะครับ แล้วก็จะมีตัวลิงก์ของมันนะครับ ที่อ่านว่า datastudio.google.com นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใช้นะครับ ขอพวกเราใช้ทุกคนได้ทุกคนนะครับ ขอเพียงแค่เรามีตัว อีเมล account นะครับของตัว Google ก็จะใช้งานได้นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะ รันเข้าไปนะครับที่ หน้าเว็บเพจนะครับของตัว Google Data Studio นะครับ แล้วก็สามารถอันนี้นี่เป็นตัว Data ตัวก่อนนะครับ ที่ผม ทดสอบให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูในการทำ Google Data Studio นะครับ ก็ เห็นว่าจะค่อนข้างง่ายนะครับ ค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับ คราวนี้ วันนี้เดี๋ยว คราวที่แล้วนี่ผม ลืมอธิบายตรงส่วนของ Control Panel ตรงนี้เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของการ edit นะครับ edit นี่คือการแก้ไข นะครับ ก็คือเราจะทำการพอเรากด edit มาเนี่ยมันจะทำการแก้ไขได้นะครับ แล้ว เราก็สามารถทำการปรับแก้ตามจำนวนต่างๆ ที่เราต้องการที่จะแก้ไขได้ นะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะ ดูว่ามันเวลามันexecute จริงๆเนี่ยหรือมัน run งานจริงๆเนี่ยนะครับเรากดตรงไหนนะครับเรากดที่ตรง view ตรงนี้ นะครับ กดคลิก view ไปทีนึงนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าเพจตรงนี้ เป็นแบบนี้ นะครับแล้วคราวนี้ ที่บางทีผมให้ส่งงานมาบางคน ส่งงานมาไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะติดตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องไปที่แชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้อง add อีเมลอาจารย์เข้าไปครับให้อาจารย์คนที่สามารถวิวได้ มันจะมีให้เลือกนะครับ มีตัว selector ให้เลือก ว่าวิวหรือว่าแก้ไขได้ด้วยไหมนะครับ ถ้าวิวได้อย่างเดียวนะครับ ของมีอาจารย์ถ้าจะให้อาจารย์ตรวจก็ต้อง เป็นตัวนี้นะครับ พิมพ์เข้ามาแบบนี้นะครับ Google นะครับแบบนี้นะครับส่งเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ ถ้าอยากจะให้ไม่อยากจะจำอีเมลอาจารย์แล้วล่ะนะครับ ไม่อยากจะจำอีเมลอาจารย์แล้วล่ะนะครับ หรืออันนี้จะเป็นอีเมลที่อาจารย์ใช้ใน Google ปกตินะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แต่บางทีก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอกนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้บอกมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้ได้นะครับ สามารถที่จะแชร์อาจารย์ก็จะเปิดเข้าไปดูได้ ถ้าอาจารย์มีอีเมล to google.com ตัวนี้นะครับ แต่อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่ไม่มีอีเมลนะครับ อันนี้เรามันจะมีอยู่ช่องทางนี้นะครับ เรียกว่า manage access นะครับ ตัวนี้เรียกว่า manage access access แปลว่าติดต่อ manage แปลว่า บริหารการจัดการนะครับ บริหารการจัดการการติดต่อนะครับ แปลจาก manage นี่มันเป็น verb เนาะ นะครับ access นี่ก็เป็น noun นะครับ บริหารการจัดการการติดต่อนะครับ manage access ตัวนี้มันจะคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวที่เราเรียกว่า link sharing นะครับ link sharing เนี่ยเราสามารถที่จะ copy ได้นะครับ กด copy ไปนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ อาจารย์ตรวจนะครับ ส่งให้ใครก็ได้ที่ต้องการที่จะ ใช้งานของเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด copy ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ คราวนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะมีตัว ให้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะกดให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะมี ตัวนี้นะครับ อันนี้ anyone on the internet can find and view นะครับ ก็คือใครก็ได้บนอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะ หาแล้วก็ดูได้นะครับ หรือ เลือกเอานะครับว่า ใครก็ได้ที่สามารถบนอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะหาแล้วก็แก้ไขได้ นี่คือแค่วิวได้ นี่คือแก้ไขได้ด้วย นะครับ หรือว่าใครก็ได้ที่มีลิงก์นี้สามารถที่จะวิวได้นะใครก็ได้ที่มีลิงก์นี้สามารถที่จะ edit ได้นะครับ ถ้าถามว่าตัวไหนสิทธิมากมากที่สุด นะครับ ตัวไหนสิทธิมากที่สุดก็ต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ anyone on the internet can find and edit ตัวนี้คือนอกจากจะค้นหาได้แล้ว ยังแก้ไขได้ด้วยนะครับดังนั้นตัวนี้จะเป็นสิทธิที่ ในความคิดของผมนะครับ สูงที่สุดนะครับสูงที่สุดนั้นแต่ว่าถ้าส่งให้อาจารย์ ดูก็เป็นแค่ตัววิวตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวอื่นนะครับ คลิกมานะครับ แล้วก็ ครับ ประมาณนี้เพิ่มว่าอาจารย์เคยเซฟไปแล้วนะครับเคยแก้ไขไปแล้วนะเอาแค่วิวก็พอนะครับ แล้วก็กด copy นะครับทีนี้มันจะมีปุ่มเซฟเพิ่มอาจารย์ ครับตอนแรกอาจารย์สมจันทร์เลือก edit ก่อนกดเซฟไปนะครับ มันก็จะทำการเซฟให้เรานะครับ หรือถ้าจะเกิดกลับมาที่เดิมมาแค่วิวอย่างเดียวนะครับ คลิกมาที่วิว กดเซฟอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะดูแค่วิวได้อย่างเดียวนะครับ เราก็จะ copy ตัวนี้ไปนะครับ ตัว URL ตัวนี้นะครับเราเรียกว่า URL นะครับ URL นี้ย่อมาจากอะไรเนาะ นะครับ ย่อมาจากอะไรอาจารย์ก็จำไม่ได้นะครับ URL URL นี่มันย่อมาจากชื่อเป็นยาว Uniform Resource Locator นะครับ Locator ก็ จากลิงก์ตรงนี้นะครับ Copy มา แล้วก็เอามาวางกด Ctrl V นะครับ เอามาวางตรงนี้นะครับ ก็จะ คนทั่วไปก็จะสามารถเข้ามาวิวดูงานของเราได้นะครับ นี่จะเป็นวิธีการในการ แชร์งานตรงนี้ขึ้นมานะครับ ช่วยงานตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ อันนี้ต่อมานะครับ อันนี้ต่อมานะครับ ถ้าจะเห็นว่าลิงก์ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับ ยาวพอสมควร ถ้าอยากจะทำให้มันเป็นลิงก์ที่มันสั้นๆลงนะครับ ก็ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า short link นะครับ short link ขึ้นมานะครับ มันจะมีตัว หลายเว็บเลยตอนนี้นะครับ ที่มัน ให้ service นะครับ ให้บริการในการที่จะทำการ reduce long link ให้เป็น short link ได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะหลังๆผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก่อนนั้นที่สุดมันจะ ติดว่าเดือนหนึ่งมันได้กี่ครั้งกี่ครั้งนี่แหละ แล้วมันก็จะต้องซื้อมาใช้บริการอะไรมันเนี่ยนะครับ หลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่ ก็จะไปใช้ตัว URL นะครับ ตัวนี้ URL shortener เนี่ยนะฮะ shortener เนี่ย place the URL to be shortened นะครับ ก็คือ วาง URL นะเพื่อที่จะให้มันสั้นนะครับ ตามชื่อมาเลย ผมก็ copy มันมา ผมก็ทำให้มันสั้นลง นะครับ มันก็จะได้ตัว short link มานะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ เวลาส่งงานมาให้อาจารย์ก็ส่งแค่ตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ นะครับ ส่งตัวนี้มานะครับ มันก็คือเทียบเท่ากับตัวข้างล่างนี่แหละนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ มันก็คือตัวเดียวกันเนาะ เข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้ก็กดมานะครับ ลองเอาตัวลิงก์นี้ไปวางดูนะครับ Ctrl C นะครับผมไปวาง Ctrl V นะครับ มันก็จะ เข้ามาที่ตัว Google Data Studio เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้หลายคน คิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ มันมี benefit นะครับ อยากจะให้มันเอาไปใช้กับ หน่วยงาน ของเราได้ คือเอาไปติดกับเว็บเพจของเราได้นะครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะสอนว่าเอาไปติดกับหน้าเว็บเพจเราได้เนี่ยทำยังไงนะครับพูดง่ายคือคุณจะต้องมี ความรู้เรื่องภาษา HTML ซะก่อนนะครับหนึ่งคุณต้องมีความรู้เรื่องภาษา HTML ภาษา HTML นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะออกเสียงเร็วไปนิดนึงนะครับ ก็คือ หนึ่งเลยคือคุณจะต้องมีความรู้ทั้งเรื่อง หนึ่งนะครับ HTML คุณจะต้องรู้นะครับสองคุณต้องมีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่จะทำการอัปโหลดตัวข้อมูลขึ้นไปนะครับ ผมจะจำลองง่ายๆนะครับเผื่อว่าใครมีความรู้เรื่องของHTML นะครับแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วแล้วก็อยากจะอัพมันขึ้นไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของหน่วยงานตัวเองนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ก็คือ1คุณอาจจะส่งแบบลิงก์แบบนี้ไปก็ได้ที่ผมบอกไปนะครับเวลาให้ใครเข้ามาดูตัวผลงานของคุณนะครับหรืออาจจะไปขึ้นเว็บของคุณเอง นะครับ ก็คือ ผมจะใช้ตัว test ตัวนี้นะครับตัว test ตัวนี้ขึ้นมา ผมก็จะทำการปิด HTML ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้นะครับ ก็ใส่ลิงก์ เข้ามา นะครับแล้วก็ short link ตัวนี้ วางไว้ตรงนี้ได้นะครับ body แล้วก็ body ตรงนี้นะครับ รีนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ แล้วก็เอาตัว URL ตรงนี้นะครับตัว URL ตรงนี้นะก็คือ วิธีการนะครับก็คือไปที่ edit ก่อนนะครับ edit ก่อนวิธีการที่จะให้มัน ใส่ตัวเพจนี้เข้าไปได้นะครับก็ ไปที่ edit ไปที่ไฟล์ขออภัยที่ไปที่ตัว embed embed แปลว่าฝังตัวนะครับ ฝัง report นะครับ report แปลว่ารายงานแบบฝังตัวนะครับ แล้วก็มันจะมีตัว embed code ขึ้นมานะครับเรา ใส่ตัว embed code นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ copy ไปนะครับ copy to clipboard นะครับ คราวนี้เราก็จะเอามันไปใส่ไว้ในตัวโค้ด HTML นะโค้ด HTML เราเขียนแค่นี้นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับวางเข้าไปในลงไปใน body เนี่ยแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองนะครับเราก็จะสามารถมีเว็บ Google Data Studio ที่หน้าเว็บของเราเองนะครับ ก็ลองกดไฟล์กด Save As ดูนะครับ นามสกุลต้องเป็น .html นะครับหรือนามสกุล .php ก็ได้หรือขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ระบบไหนนะครับ อันนี้มันก็รองรับตัว HTML อยู่แล้วนะครับก็ผมอาจจะลอง test ตัว Google นะครับ Data Studio .html นะครับ กด save ไป กด save ไปแบบนี้นะครับกด save ไปแบบนี้ แล้วก็โอเค save แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะลองมาลอง run ดูนะครับโดยว่าผมเครื่องผมเนี่ยมันผมจำลองเป็นเซิร์ฟเวอร์ไว้อยู่แล้วนะครับผมว่าผม run บนเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ผมก็จะพิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ ทำงานไม่ได้นะครับผมไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับไปปิดอะไรมันหรือเปล่านะครับผมสตาร์ทมาก่อน ครับสตาร์ท ลองดูใหม่นะครับ ครับมันก็จะวิ่ง ครับวิ่งเข้าไปหาตัว Google Data Studio ตัวนี้นะครับ มันไม่เจอของผมนะครับ ดูว่าเว็บทำงานหรือเปล่านะครับ ดูก่อนว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ทำงานหรือเปล่านะครับตัว localhost ยังไม่ทำงานเลยนะครับ ผมปิดก่อนนะกันนะครับอันนี้จะสตาร์ทใหม่ มันทำงานหลายตัวเกินนะครับ บางทีคอมพิวเตอร์มันอาจจะสับสนก็ได้นะครับมาแล้วนะครับ ไม่มานะครับ ผมเซฟไปชื่ออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนะครับผมขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ Google อ๋อผมเซฟไว้ตรง directory อีกที่หนึ่งนะครับ ขาถอยกลับลงมาหน่อยนะครับ เซฟนะครับแล้วผมก็ลองมาลอง run ดูนะ กด refresh ขึ้นมานะครับสมมติว่านี่เป็นเซิร์ฟเวอร์หน่วยงานผมนะครับ มันก็จะขึ้นตัว เว็บเพจนะครับของ ในหน้าหน่วยงานเราเข้ามาอันนี้ตรงนี้ในลักษณะของตรงนี้เนี่ย อันนี้จะเรียกว่า iframe นะครับเรียกว่า iframe นะครับก็คือเฟรมที่มันสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรล่ะ เข้าไปอยู่ในอีกเว็บหนึ่งได้นะครับเข้าไปอยู่ในอีกเว็บหนึ่งได้เหมือนกับเข้าไปสิงสถิตเข้าไป ฝังตัว เรียกว่าฝังตัวน่าจะถูกนะครับฝังตัวนะครับแต่จะเห็นว่าตรงนี้มัน หน้าจอมันยังเล็กไปนะครับเราอาจจะขยายหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับให้เรามาดูที่ตรงนี้ดูนะครับ มาดูที่ตรง ส่วนตรงนี้นะครับมันจะมีตัว width กับ height นะครับภาษาไทยเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า height นะครับ width กับ height ตัวนี้นะครับเราก็หมายถึงสัก คนไทยจะเรียกว่า height ใช่ไหมครับ1,200 นะครับอันนี้อาจจะสัก150สมมุตินะครับอ่ะ610นะกด save ดูนะครับกด save ดู ครับกด save แล้วก็ลองกด refresh ดูนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าเว็บเรานะครับแล้วเราจะไปโชว์ให้หัวหน้าเราดูนะครับ มันก็จะเป็นหน้าเว็บมาเต็มๆประมาณนี้ ก็จะเสมือน กับว่า เราเขียนเว็บได้ขึ้นมาเองนะครับเป็นไงครับ เจ๋งไหมฮะ สุดยอดนะครับสุดยอด นะครับ มันช่วยให้เรา ดูแบบมีความรู้มีฐานะขึ้นมาทันทีทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยการจะเขียนได้ระดับนี้ได้เนี่ย โอ้คุณต้องเรียนถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย คุณต้องเรียนอย่างน้อย ปีหนึ่งนะครับกว่าคุณจะเขียนได้ขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีตอนนี้นะครับด้วย tool ตอนนี้เนี่ย ขอเพียงเรามี Data เรารู้วิธีการที่จะทำการ visualize data มาเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ได้นะครับเราสามารถที่จะทำได้ง่าย นะครับถ้าว่าจะทำได้ง่ายแต่ถามว่าโปรแกรมเมอร์ทำได้ไหมทำได้ดีกว่าด้วยแต่ว่า อันนี้มันเป็นสำหรับ เรียกว่าอะไร advanced สำหรับ short course short สำหรับคนที่แบบ no skill จริงๆอ่ะ no skill ในการเขียนโปรแกรมจริงๆนะครับ ผมเคยเขียนสอนเขียนโปรแกรมเด็กเนี่ย นักศึกษาเนี่ยนะครับ เกือบเทอมหนึ่งเนี่ยรู้เลยว่าไม่ได้อะไรนะครับขนาดเขียน HTML ง่ายๆนะครับ รู้เลยว่าเขาไม่ได้อะไร แต่ถ้าเกิดผมสอนอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่าเขาได้ แล้วเขาเอาไปประยุกต์ใช้ในงานหน่วยงานเขาได้ ทันที เพราะว่า skill คอมพิวเตอร์เนี่ย skill ทางด้าน programming เนี่ย มัน take time นะครับ มันต้องใช้เวลาในการที่จะ กว่าจะมีประสบการณ์ กว่าจะมีองค์ความรู้ กว่าจะเข้าใจวิธีการแก้ กว่าจะ ทำการsolve problem ได้เนี่ยนะครับ หรือว่า problem solving เนี่ยนะครับได้ มันต้องใช้เวลานะครับ อันนี้ก็โอเคเนาะวิธีการนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอา ตัว Data Google Studio ของเราเนี่ยเอาไปฝังไว้ในหน่วยงานเว็บของสมมติว่าเราอยู่ที่ กรมประมง เราจะไปฝังไว้ในกรมประมงเราทำยังไง แล้วก็ทำเหมือนที่อาจารย์บอกนี่แหละฮะไปที่ไฟล์ ไปที่ Embed Report นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้มานะครับ แล้วก็ copy มันแล้วก็ไปวางไว้นะครับ วางวิธีการวางก็เหมือนเดิม นะครับ ก็เอาไปวางไว้ตรงนี้นะตรงส่วนไหนของ Data ก็ได้แล้วเอาหน้าหนึ่งขึ้นมา report เราไปวางนะครับหรือถ้าใครไม่ได้ไม่เข้าใจจริงถึงเวลานั้นต้องเอาไปใช้จริงๆนะครับเอาไปโชว์จริง ก็ไลน์มาถามอาจารย์ก็ได้นะครับ ก็คือ ไลน์อาจารย์ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับซีสักชาน2นะครับ ก็ add มาได้เลยนะครับไลน์ ID ของอาจารย์ ยินดีนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามถ้าว่างนะครับ ตอนนั้นถ้าไม่ได้ติดอะไรนะครับ แต่ ตรงนี้เนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดมันไม่ได้จริงหน่วยงานเราไม่มีจริงหน่วยงานเราเซิร์ฟเวอร์อะไรเราก็แย่ก็เอามันขึ้นไปแบบนี้แหละนะครับ ก็วิวมันขึ้นไปนะครับ ผ่านตัวแพลตฟอร์มของ Google ขึ้นไป นะครับ แล้วก็ส่ง URL ให้เขานะครับ เอาไปทำการ present งานได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตและผมคิดว่าต่อไปนี้ทุกวันนี้ทุกที่เนี่ยน่าจะมีอินเทอร์เน็ตกันหมดนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนของตรงนี้กัน นะครับ ไม่น่ามีปัญหาในส่วนของตรงนี้กันนะครับ น่าจะได้ ตัวตรงนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับมา edit ต่อนะครับ วิธีการต่อมานะครับนี่สอนแล้วนะครับ วิธีการ แชร์วิธีการวิวข้อมูลนะครับ ที่ผมลืมไปแล้วนะครับ วิธีการแชร์นะครับ แชร์แบบ invite people หรือว่าแชร์แบบ report นะครับ แชร์แบบไหนนะครับ แชร์แบบนี้ก็ได้นะครับ จะแชร์แบบไหนเนี่ยแบบนี้นะครับ สามารถที่จะทำการ manage access ได้นะครับ หรือวิธีการ ที่จะ เรียกว่า Add เป็นตัว iframe เข้าไปนะครับ โดยใช้ตัว embed report ตรงนี้นะครับ ในการที่จะ เอาโค้ดของมันเนี่ยนะครับ เอาไปแสดงผลนะครับ โดยที่ปรับความกว้างความสูงตรงนี้จริงๆ ถ้าไม่ปรับตรงนี้ก็ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มมาตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน คราวนี้ ช่วงนี้เนี่ยตัว Google Data Studio เนี่ยมันออกตัวหลาย ๆ เวอร์ชันใหม่ออกมาค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากว่า มันแทบไม่ต้องใช้การเขียนโปรแกรมเลยนะครับไม่ใช่เขียนโปรแกรมเลยนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะโอเคกับมันมากนะครับสมมติผมจะ ย้ายมันลงมาหน่อยนิดนึงได้ไหม ย้ายลงมาหน่อยนิดนึงได้ไหมนะครับ สมมตินะครับ ก็ย้ายมันลงมานะครับ ก็คลิกเหมือนเมาส์ทั่วไปเนี่ยแหละครับ ย้ายลงมา ผมจะทำตัวสมมตินะครับว่า ผมจะ วิวแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วผมจะให้มันผมคลิกตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับ ผมจะให้การคลิกของผมเนี่ยผมรู้ว่าผมคลิกที่ กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านตาล นะครับ มันก็จะไปเอาเฉพาะรายชื่อของกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านตาลขึ้นมา ผมคลิกตรงกลุ่มบ้านนาดี นะครับ มันก็จะเอารายชื่อของเฉพาะกลุ่มเกษตรบ้านนาดีขึ้นมาเพื่อเฉพาะรายได้ของเกษตรบ้านนาดี เห็นไหมครับ รายชื่อ นะครับต่างๆออกมาก็จะมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายจ่ายของแต่ละคน เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมทำได้ยังไงตรงนี้ในการคลิกตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือว่า ไอ้ตรงเวลาไปคลิกที่ตัว Data Google Studio ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวข้างล่างเนี่ยมันจะมีตัว ให้เราเล่นอยู่หลายตัวนะครับ เล่นได้หลายตัวนะครับ ตัวนี้นะครับข้างล่างมันจะมีคำว่า apply filter อยู่เห็นไหมครับ ตัวนี้พวกนี้เนี่ยเราไปกดคลิก apply filter ได้นะครับ เนี่ย ถ้าผมเอา apply filter ตรงนี้ออกเนี่ยนะครับ สมมุตินะครับ ผมกดปุ๊บนะครับ ผมกด view ครับผมไปคลิกอะไรเนี่ย มันก็จะไม่มีผลอะไรเห็นไหมครับ มันจะไม่ช่วยตรงนี้นั้น วิธีการก็คือผมต้องไปคลิกมันให้มันเป็นตัว ที่เรียกว่าเป็นไปคลิกที่ตัวชาร์ตก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิก apply filter filter แปลว่ากรอง apply แปลว่าประยุกต์ประยุกต์การกรองนะครับ ก็จะทำการประยุกต์การกรองออกมาได้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็ คลิกทุกตัวนะครับ มันก็จะ apply filter ได้ทุกตัว นะครับ ผมจะลองคลิกตรงนี้ดูนะครับ คลิก apply filter ตรงนี้ทุกตัวดูนะครับ มันก็จะทำการคลิกขึ้นมานะครับลองกด view ดูนะครับ ผม view แล้วนะครับ ผมคลิกไปที่นาย จินตนาสุดใจนะครับ เห็นมันก็จะบอกขึ้นมานะครับ นางอแจกันเห็นไหมครับ นายปอมมนตรี ก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ บ้านนาดี แต่นี้ผมคิดไม่เกิดว่าผมไม่ได้ทำการอะไรฮะ add filter มันขึ้นมานะครับ มันก็เลย ไม่มีผลอะไรออกมานะครับ ไม่มีผลอะไรออกมานะครับ แต่ว่าอันนี้พอมันจะกลับไปที่เดิมเนี่ยมันยากนะครับ แล้วกดมันจะมีปุ่มให้กดกลับให้เรานะครับ ถ้าเกิดมันมาแล้วแบบว่า มันกลับไม่ได้ มันจะมีปุ่ม reset ให้เรานะครับ มันจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมของเราให้เราได้นะครับ นี่คือความ มหัศจรรย์ของมัน นี่ความมหัศจรรย์ของมันนะครับ ก็ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ ส่วนตัว Google Data Studio ตรงนี้ ที่น่าสนใจตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวมาต่อใน part ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้อีกสัก20นาทีนะครับ เดี๋ยวต่อ part ต่อไปให้นะครับแป๊บนึง